ว้าเอ้ยต่ำแม่คู่ดอนปึง
ไม่พอ
เอ้ยอีก4-5 มือก็มาอีกคือเก่าหั่นล่ะปู่
สีมาให้ปู
ล้างเลขออกแล้วก็สิได้ซื้อปากกามาให้ตัวแม่นบ่ล่ะ
อยากได้ปากกา
ว่าเขียนแม่คน
นี่
เอาย้ำมาอีกทีนึงมากันนะปู่เพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลาย้ำอีกทีนึงมากันนะเลขตัวได้ก็
เอาสี่เลย
โอ้ยแต่มึงตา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 ยเพียงเอาเว้า
ดังๆ
2 0 6
เอ้ยเลขงูเขียวพี่น้อ
เด็กงูเขียว
ง
นี่ครับ2นี่ เป็นยังไงงวดนี้ งวดนี้ไหม โอ้นี่โอ้ยมันเป็นการ์ตูนเอาติดใส่ฝ่ามือ จานติดใส่ฝ่ามือจาน นี่นะครับ บอกถูกมาแล้วนะครับ3 งวดซ้อน
งวดนี้งวดที่เท่าใดนี่ ถือมาแล้ว3 งวดงวดนี้งวดที่เท่าใด งวดที่4ล่ะ ติดใส่ฝ่ามือเจ้าของตีมา
แม่นเอาได้ให้
นั่นแหละครับ
เอาเลขให้เอาสันเอา
นี่นะครับกำลังสิบอกเลขครับพี่น้อง วันนี้แม่ครูก็ได้เดินทางมาที่คำชะโนด
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ FC นะคะวันนี้แม่ครูมาเจอน้องอีกแล้วนะคะน้องอยู่ที่คำชะโนดนะคะอยู่วังปู่ น้องบอกหวยถูกมาแล้วนะทุกคน3 งวดนะคะไม่รู้ว่างวดนี้เป็นงวดที่4น้องจะบอกงวดไหนตัวไหนนะคะ เอามาจากไหนนี่หวยนี่ฝันหรือเปล่า
ฝันเอง
หนูฝัน
ฝันเอง
น้องฝันเองนะคะ
ฝันว่า
น้องฝันว่าอะไร เนี่ยการทำพิธีของเขาเขากำลังทำพิธี
ครับ ปลุกเสกด้วย
ปลุกเสก
นี่นะครับ
ขาเยอะทุกคน
แล้วก็เครื่องรางก็จะเยอะด้วยนะครับ
เครื่องรางเขาก็เยอะนะคะโนด
นี่นะครับของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ
โอ้
ไม่ธรรมดา
โอ๊ต
ดู
เดี๋ยวเอาแบบรู้ก่อน
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่ได้ถึง3 ตัว
รอนะครับรออีกนะครับ
มี FC เขาด้วยนะทุกคน
เสร็จแล้ว
ลบคูณหาร ได้เรียบร้อย
ได้2 ตัวแล้วครับจาน
ได้งวดนี้ได้2 ตัวใช่ไหมอาจารย์ได้2 ตัวอาจารย์มั่นใจไหมนี่
เดี๋ยวแถมให้อีกตัวนึง
อาจารย์แถมให้อีกตัวหนึ่งพูดถูกใจ
พูดถูกใจแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ รอดูว่าจะติดข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ อืม
มันเป็นเลขตัวเดิมไหมอาจารย์
เลขตัวไหมของ
เลขตัวใหม่
แม่ของเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนหลักเฉยๆใช่ไหมอาจารย์
เปลี่ยนหลัก
เปลี่ยนหลักเฉยๆ
เปลี่ยนหลักเฉยๆ
แต่เป็นเลขตัวเดิมอาจารย์บอกเป็นเลขตัวเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนหลักหน่วยหลักสิบอยู่สลับกันอยู่เฉยๆอาจารย์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนหลัก หลัก สลับกันอยู่
มัน500%
500% ทุกท่าน
500%
เดี๋ยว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 เราจะมาที่กัน
ทำพิธีอยู่นะครับ
ทำพิธีอีกยังไม่เสร็จ อาจารย์ยังไม่ได้เหยียบ
ครับ ทำพิธีอยู่ ไม้ไม่ใช่ธรรมดาครับไม้กายสิทธิ์ เขาเรียกไม้อะไรนะแม่ครู
ไม่แกล้งขี่
โอ้ไม้แข้งขี้ <chuckles>
ใช่
ฮะไม่อะไรอาจารย์
ไม่ของปูชีโทเก็บอะไร
โอ้เก็บไม้โอ้ขอโทษปู่
มา
ไม้ของปู่ศรีสุโธ
ไม้ของปู่ที่สุดโตอุ้ยปู่ขอโทษขอขมาเด้อลูกหลานโมโหปากบ่ดีดีไปของกันนี่แน่ครับปู่
เดี๋ยวอันนี้ ผมเก็บอะไรได้ผมไปภูเขามาบัวหายมาหาย
อืม
มีสองอันเมื่อตัวอันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นก้อนหินของที่ปู เนี่ย มันจะเกียถ้าใครสักได้เป็นอันเดียวสี่มันก็จะไม่โศกไม่ดับ
อ๋อ
ไม่โศกแน่นอน
มีส่งแน่นอน
นี่ครับดูดวงได้ด้วยนะครับ ถ้าใคร
โทษ
มาคำชะโนดก็อย่าลืม
ใส่มนต์คัก
นะครับ
แล้วเขาเนี่ย
เลยพี่น้องใส่มนต์คักเลยพี่น้องบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเทื่อสิได้มานี่บ่ธรรมดาเด้ปลุกเสก3เทื่อแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
3 เทื่อ
ไปก่อนเด้อ
ไปแล้วบ่ปู่โอ้ยคันมันได้ถือสิซื้อปู่จะได้หยังกันถือ3โตนี่ปู่จะได้หยังเว้ามาเบิ่ง
ปากกา
อยากได้แต่ปากกาห่วยเอาแนวมีมูลค่ากว่านั้นบ่ได้บ่เอาแนวที่ว่าสิมักสิหยังสิแบบ
ปากกา จงกระ
กว่านั้นเอาบ่
จงกระเบนสีแดงไหม
เอาอยู่มันมีปากกาเขียนให้
อืม
สิเอาแต่ปากกาอย่างเดียว
เอาปากกาแล้วใครบอกไหม
โอ้ โอ้ ถ้ามันถือ3โตให้ซื้อปากกาให้ว่าซั่นเถาะ
แม่เขาบอก
โอ้ ได้ปู่รับปากเลยบ่ยากพ่อเม็ด
มันต้องยากพอได้คันโอ้ลูกไปหาปูอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อสาธุสาธุคันไปหาปู่มาแล้วลบมาบอกใหม่เด้อปู่เด้อ
มาบอกมาแน่นอนเนี่ย
สาธุพี่น้อง
นี่นะครับ
ไปหาปู่ก่อนว่าซั่น
อีบ้าบังรถเด้อเรกขายรถ
รัฐบาลไทย
คุณต้องบอกมึงไง
นะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง
เฮ้ยมันมีเด็กสอง
หนึ่งอะไรนะครับแม่ครู
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่
ที่หนึ่ง
1แม่นบ่เดือนใดปู่
อีกห้ามื้อ
อีหามือก็ออกโอ้1 สิงหาพ.ศ. 2568ทุกคนทุกท่านเลขหลานน้อยปู่ศรีสุโธนะคะเนี่ยเข้ามาแล้วนะทุกคนเห็นอย่างนี้นี่เห็นตลกตลกอย่างนี้นี่
ครับ อืม
4 งวดซ้อนนะคะนี่งวดนี้งวดที่4นะถามว่าเอาเลขตัวเดิมเลขตัวเดียวกันหรือเปล่าปู่บอกว่าไม่มันแค่สลับกันอยู่เฉยๆว่างั้นทุกคนก็สลับเอานะคะ
เหมือน กับงวดที่แล้วทุกคนก็ว่าเลขตัวเดิม
ใช่ งวดที่แล้วปู่ท่านก็ให้บอกว่าเลขตัวเดิมบอกว่ามันก็สลับกันเฉยๆให้ถูกมาแล้ว3 งวดนี้งวดที่4นะคะเขาจะมารอแม่ครูทุกๆครั้งเวลาทุกๆวันที่ประมาณวันนี้แหละเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทุกๆของวันที่30วันที่ไม่ใช่วันที่20กับวันที่8 เขาจะมารอแม่ครูที่นี่ ทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะมาให้โชค เนี่ยงวดนี้ทุกคน1 สิงหาพศ2568นะคะ อย่าลืมนะคะ เลขหลานปู่นะคะศรีสุโธนาคราชนะคะ แม่ครูอยู่ที่ ศาลหลักเมือง บันดุง
ฟันธง
แทนฟันธง
สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเรามาตามอาจารย์ที่คำชะโนดต่อครับ
อีหยังปูน่ะ
งวดที่4ครับนี่ ครับอาจารย์กำลังขอเลขให้กับ FC อยู่ครับ
ออนไลน์ค่ะ
นี่ครับ นี่เขาก็อยู่กับแม่ครูครับ
พี่น้องเอ้ยมันบ่จ๋ามันบ่แจ้งเนาะ
นี่ครับ อืม
ปูแล้วก็สิเอามาใส่แล้วก็สิเขียนให้เบิ่งได้อบัดนี้ว่า
อืม
เอาชัดเจนไปเลย กวดกวดกวดเฮ้ยเซ็ตกับไปพาเอา
ครับ อืม
สาธุ โอ้ย
เป่าเหรอครับเป่าแล้ว
เอาแล้วมันจะดีเขาบ่ปู
เป่าแล้ว
เอาแน่นอนแหละบ้างเอา
เข้าแน่นอนนะครับเบิ่งเอาโลด
ปูเห็นไปตัวไหนบ่เบิ่งกันน่ะ
เอาเมื่อกี้คือเก็บไปอยู่เมื่อกี้
ฮะ
นี่คือคุณตัว 026
ปูไปซี่ไกลๆเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ FC เพิ่นบ่เห็นเนาะ
อืม นี่ครับฟังเสียงสวรรค์จากปูครับ
0206
ปูเว้าบ่เห็น FC เพิ่นเบิ่งฟังไหมคักๆนั่น FC เพิ่นเบิ่งอยู่นั่น
เสียง
FC ครับ
เสียงสวรรค์จากปูครับ
206
นี่ครับ ย้ำให้เบิ่ง
วงให้
วงเล็บให้พร้อมครับ บ่ธรรมดาครับ
ยังพันได้แล้วเด้พี่น้อง
นี่ครับยังบ่ได้แล้วครับ
เอา สับเลขใส่ต้นคูณไว้เลยเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้
ครับ ครับ บักไว้เลย
บักใส่ต้นคูณไว้เลยเอา
ครับ
บอกเลยเจอแถวๆนี้นะคนซอยข้างในขายฉันจะไปจอดนี้จะได้เงินเป็นของแสนแน่นอนแบบ
สาธุการปู
เอาเนี่ย
สาธุ
เป็นมาซอย
เสียบแล้วครับพิธีกรรม หาชมได้ยากครับ
ออกเด้อออกเด้อเนี่ยเริ่มเลยเด้อ
นี่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
นี่ครับเริ่มพิธีกรรมแล้วครับ ตอนนี้ปู่ก็เริ่มไล่พระเวทนะครับนี่นะครับ นี่ครับโอ้โห
ธรรมดา
โอ้ เสียบ
ฟาดเทียนซักเลยเด้พี่น้อง
นี่ครับดูครับ
ปั๊บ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 เป้าอีกทีนึง
ดูครับ ดูครับ เอาให้อยู่เด้อปู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่เอาให้แนนเขียนแล้วครับนั่นเขียนแล้ว เขียนแล้วไปดูใกล้ๆครับ
ซักเข้าไปเออปักเข้าไปปักในดินบ่พอใจปักทั้งต้นจุดธูปใส่ต้นไปเลยเอ้ย
ครับ ปักใส่ดินมันใครๆเขาก็ทำกัน
ใครๆเขาก็ทำกันเอาปูจัดกัน
อืม
1 2 3เอ้ยเอ้ยธรรมดาบ่พี่น้อง
ครับผู้ขาซับ206 มา
เอ้ย
ย้ำตัวเดิมนะครับ
ย้ำตัวเดิม
นะครับ
โตมาโดนลงตั้งไหน
อืม
โอ้พอย
เออ
โอ้ปอยมาให้
เออ
อืม
สาธุ
เขาเขาปล่อยมาให้เห็นบ่ปู่
ปู เขาปล่อยมาแล้วเป็นบ่นี่
ปล่อยมาแล้วผมนี่แหละปล่อยมา
เออ
อืมปล่อยมาแล้วครับ
ปล่อยมาแล้ว
ผมปล่อยมาจากตรงนรกไม่จะมาเอาได้คน
อืม อืม
เรียกออกมาจากเมืองนรกพี่น้อง
เมืองนรกครับอืม อืม
เออ
ผมสามารถว่าหักลงนรกขึ้นสวรรค์ตอนนี้เลยผมบอกมันขึ้นสวรรค์ไปเอาแดกไม้มาผม
อืม
เออ
อืม
ลงนรกเด็กเก่าคนแบกห้ามมาแต่
โอ้ย
อืม
ขึ้นสวรรค์ตอนนี้เลยผมว่ามันอย่างนี้
เออ เออ
อืม
ผมไม่นี่ผมเป็นเทพดาผม
เออ
ไอ้มันเอาเรียกมาให้
โอ้
ครับผม
งูเขียว
งูเขียว
ครับผม
โอ้
งูเขียวมี6มี2และเลข0
เลขงูเขียวพี่น้องเลขงูเขียวเลขงูเขียวพี่น้อง
อืม เลขงูเขียว 206602ครับ
นี่แหละมันอยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี่แหละ
นี่ครับเอาเนี่ยเป่าให้อยู่
โอ้ยเลขงูเขียวพี่น้องเลขงูเขียว
เลขงูเขียวพี่น้อง อยู่แล้วครับอยู่แล้วปูเป่าแล้วอยู่อิงติ่งบ่ไปไสเลย
อยู่อีติ่ง
แม่ แม่มาเลยมาดิมาดิ
นี่ครับ
เสกคาถาใส่
ได้ไหม
เสกคาถาเสกใส่รถนะครับให้ค้าขายดี
รถอีกว่าธรรมดา
นี่เจ้าเสียมาบังรถนี่มาบัง
ไปเบิ่ง
อยากไปดู
นี่ คนซอย คนหนูเทวดาคนซอยผมในเงินคนนี้แหละ
อืม อืม อืม
ซื้อได้แต่ทองมันให้เงินในเงินในทอง
ครับ อืมเทวดาซอยได้เงินได้ทองครับนี่แม่ครูติดไว้รถนะครับเพิ่นว่า ซอยให้ขอเอาครับเพิ่นว่า
เมื่อจากได้ปูบัดนี้
ไปส้มปูอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปบอกจะได้เด้อจะไปดูไก่ไก่กันนึง
อืม
เดี๋ยวมาใหม่สิไปหาปูมาหาใหม่เด้อ
มาจากห้องละ
เอ้ยอีก4-5 มื้อก็มาอีกคือเก่าหั่นล่ะปู
สีมาให้ปู
หลังเลขออกแล้วก็สิได้ซื้อปากกามาให้ตัวแม่นบ่ล่ะ
อืม อยากได้ปากกา
ว่าเขียนแดกคน
นี่ อืม
เอาย้ำมาอีกทีนึงมากันนะปูเพื่อมาให้เป็นการเสียเวลาย้ำอีกทีนึงมากันนะเลขตัวเล็กก็
เอาสี่เลย
โอ้ยแต่มึงตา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 ยเพียงเอาเว้า
ดังๆ
206
เอ้ยเลขงูเขียวพี่น้อ
เออเด็กงูเขียว
ง
นี่ครับ206นี่
โดน
ครับ
โดนโดนปะปู โดนพี่น้องโดนอ่ะ
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไล
สวัสดีค่ะ
ค์ กับเลขปูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC
ครับย้ำอีกัทีนึงครับปู
คร บ
โอ้ย
ย้ำอีกทีนึงนะปู
ดังๆ
เออย้ำอีกทีนึงว่าให้เพิ่นว่าให้พลาด1 2 3เอา
206
เอ้ย ไอ้ มันสิตาย
ยอด